หลังจากที่เราได้เห็นตัวอย่างอุลตร้าแมนเบลเซอร์หรือเบลซ่าแหม่รู้สึกว่าจุดเด่นของอุลตร้าแมนตัวนี้น่าจะเป็นส่วนของเขาที่งอกออกมานี่แหละครับหลายคนก็บอกว่า <laughs> พี่มันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยที่จริงมันก็เยอะเกินไปจริงๆนั่นแหละครับในบริษัทอุลตร้าแมนนั้นส่วนใหญ่อุลตร้าแมนมักจะมีแค่เขาเดียวอะไรประมาณนี้แหละครับและมันก็มีอยู่บางตัวครับที่มีเขาเยอะหรือมากกว่า1อันและใครกันที่มีเขาเยอะที่สุดแหมแบบนี้เราต้องมาดูกันดีกว่าครับว่าอุลตร้าแมนตัวไหนที่มีเขาเยอะที่สุดเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กันเลยล่ะครับ เริ่มต้นจากตัวนี้เลยครับอุลตร้าแมนทาโร่ถ้าเกิดว่านับพวกพี่น้องอุลตร้าก็จะมีทาโร่นี่แหละครับที่มีเขาเยอะที่สุดมีถึง3เขากันทีเดียวซึ่งถ้าเกิดว่านึกถึงทาโร่ก็ต้องนึกถึงเจ้าพ่ออุลตร้าเหมือนกันครับ เพ <laughs> ราะว่าเขาเป็นพ่อลูกกันนี่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามากกว่า3เขาขึ้นไปเนี่ยคงจะลดสเกลวงแคบลงได้บ้างแหละครับเพราะว่าส่วนน้อยครับที่จะมีมากกว่า3เขาซึ่งก็มียุคใหม่อย่างนี้เลยครับอุลตร้าแมนกรุ๊ปครับเกิดจากการรวมร่างระหว่าง3พี่น้องกลายเป็นอุลตร้าแมนที่มีเขาเยอะแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราจะนับเขาที่งอกขึ้นมาจากหูด้วยก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 7เขาก็เลยทีเดียวครับแหมอันนี้ถือว่าเยอะมากเหลือเกินแถมสีสันสวยงามมากด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมากกว่า7เขานี่ต้องนี่เลยครับอุลตร้าแมนแซดเดลต้าไรฟ์ทอที่เกิดจากการรวมร่างระหว่างจี๊ดซีโร่บิยอนและเบเลียลแอคโทเชียสซึ่งกลายเป็นร่างเดลต้าไรคอครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะนับเขาของเขาจริงๆเนี่ยต้องนับจากนี่เลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เขากันเลยทีเดียวครับแหมอันนี้เรียกว่าเขาเต็มหน้ากันเลยทีเดียวนะเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามากกว่า 9 อันเนี่ยคงจะยากหน่อยแหละครับแต่ว่าก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับอย่างอุลตร้าแมนซาก้านี่แหละครับเห็นด้านหน้าจะมีอยู่5 ถึง 6 เขาครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราส่องด้านข้างเนี่ยนับไปพร้อมๆกันครับ1 2 3 4 5และอีกฝั่งหนึ่ง5เขาแค่นี้ก็ทั้งหมดประมาณ10เขาได้แหละครับแค่นี้ก็เยอะกว่าแซดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสำรวจจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อซอฟจากทางคิดแอนขายมาสำรวจเนี่ยคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีกี่เขากันแน่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แม่13เขากันเลยทีเดียวครับอันนี้ยอมใจคนออกแบบจริงๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้ยังไม่รวมเขาที่คอนะครับก็ยอมรับเลยว่าอุลตร้าแมนซาก้าเป็นอุลตร้าแมนที่มีเขาเยอะที่สุดครับและก็โคตรเท่ด้วยซึ่งคงจะยากแหละครับที่จะทำลายสถิติของซาก้าได้เพราะว่ายิ่งทำเขาเยอะยิ่งรกคนออกแบบคงไม่กล้าที่จะเสี่ยงหรอกล่ะครับซึ่งก็น่าจะประมาณนี้แหละครับซึ่งต้องยอมรับเลยว่าที่เรานำมาวิเคราะห์ให้กับทุกๆคนดูเนี่ยเป็นการวิเคราะห์จากกลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครบอกว่า <laughs> พี่ตัวนั้นมีเขาเยอะกว่าตัวนี้มีเขาเยอะกว่าอย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้อีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้เรามีเสื้อนางมา300 บาทนางแมว300 บาทนางหมี limited 400 บาททุกตัวส่งฟรีหมดเลยครับหรือถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์มากพอก็ช่วยเราดูนางหมาของเราเยอะๆเพื่อเพิ่มกำลังใจกับเราหน่อยนะครับเพื่อให้วงการทัวร์คู่ของเรานั้น ยังไม่ตาย <laughs> อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยแจ้กุญแจเนี่ย เป็นคนสามเขาหรือสามหาว โอ้ย